สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทาง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยเนาะฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะงวดประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของเมื่อวานเนาะพี่ๆจ๋า อ่ะแนวทางของวันที่หกที่แอดให้ไปแอดให้เด่นที่หนึ่ง ห้า หกนะคะ วิ่งรูดที่หนึ่งเนาะ ผลในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะ หก สอง หก ล่างหนึ่ง หกนะคะ อ่ะหกมาบนมาล่างเลยเนาะ ส่วนแอดตัวให้รูดรูดที่หนึ่งนะคะพี่ๆจ๋า รูดที่หนึ่งมาตัวที่แอดเน้นเลยนะคะ ตรงๆสำหรับล่างเฉพาะกิจนะคะ ในรอบพิเศษ ห้าห้าสี่ ล่าง เก้าสี่ นะคะ เด่นห้ามาบนนะคะ ล่างแอดหลุดไปเนาะ ในรอบปกตินะคะ แปดห้าแปด ล่าง สามสี่ นะคะ เด่นห้ามาบนนะคะ ในรอบ วี ไอ พี ศูนย์สามเจ็ด ล่าง ศูนย์สาม อันนี้แอดหลุดไปวันนี้รูดที่หนึ่งมาเฉพาะในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบ อ่าเฉพาะกิจตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะ อ่ะตามกันต่อนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทาง ฮานอยนะคะ สูตรเม็ดเดียว ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ แล้วก็เข้ามารับชมแล้วนะคะแอดฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้สำหรับท่านที่ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ อันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ของแอดนะ เผื่อหาแอดไม่เจอวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แอดอาจจะไม่ได้ลงแนวทางให้เลยเด้อพี่ๆจ๋าอ่ะมาตามกันต่อนะคะ อ่ะช่วงนี้ลงให้ลงให้นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นแอดอาจจะไม่ได้ลงแนวทางนะคะ ถ้าใครสนใจก็ในกลุ่มได้เลยเนาะ นี่วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ฮานอย สูตรเม็ดเดียว ลงแนวทางช้าหน่อยนะคะ มาต่างจังหวัด อาจจะลงบ้างไม่ลงบ้างนะคะ ถ้ามีเวลาก็ ลงให้นะคะ แต่ลงช้าแต่วันที่แอดแจ้งไปนะคะ อ่าสิบเจ็ดยิงยาวแต่ไม่รู้จะมาลงให้อีกทีวันไหนนะคะสำหรับหน้าช่อง มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเอานี้ก่อน ตัวที่แอดให้เป็นตัวเด่นนะคะ ตัวที่แอดให้เป็นตัวเด่นในวันนี้ แอดให้เด่นไปที่เจ็ด หนึ่งแล้วก็สอง นะคะ วิ่งรูดที่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันสำหรับ ในชุดนี้นะคะ ตัวที่แอดให้รูดที่เจ็ดเนาะแอดเน้นไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดนะคะอ่ะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน แอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้ เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ